คุกคุกคุกจะนำมาทำข้าวคุก
เชฟพี่ลิศวันนี้ทำกับข้าวให้แม่กับพ่อกินได้ไหมคะแม่อยากกินข้าวหน้าปลาแซลมอนมายองเนส วิธีเปิดแบบใหม่เหรอคะ
ก็ใส่มาอย่างนี้นะคะ ให้ทายหนูว่าเป็นรูปอะไร
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ไดโนเสาร์เต่า
อุ้ย
ที่เค็มแล้ว ใส่ไข่กุ้งนะคะยังไม่หนึ่งแซ่บกินแค่นิดเดียวนะคะนี้
ใส่งานิดหน่อยค่ะ
คลุกข้าวคลุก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 ข้าวข้าว ลงพริกเอาไหม เสร็จแล้วนะคะขอบคุณแม่เรากินข้าวแซลมอนเหมือนแม่
แม่เอาไป อบมาสุกแล้วคุณลูก
แม่มือหนูแข็งแรงนะหนูบีบได้เยอะ สับซ้อนได้ไหม
แค่นั้นพออุ้ยโอเค พอเยอะเกิน
หนูชอบกินงาค่ะคลุกข้าวคลุกคลุก ตักใส่ข้าวเยอะๆเลยค่ะ
โอเค
อาหารนี้เสร็จแล้วนะคะ